ดูเห็นข้างล่าง สวยมากครับ หลังขึ้นใหม่ๆ ภูเขารอบทิศทางเลย 360 องศาเป็นภูเขาหมด ว้ายเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูสวนเลี้ยงทั้งนั้นเลย ของเพื่อน เดี๋ยวได้ดูพรุ่งนี้ นี่ ถ่ายบรรยากาศ หลังฝนตกหน่อยจะมันอากาศมัน แดดออก นี้แต่เวลามันเริ่มเย็นแล้ว วันนี้คงเก็บไม่ทัน นะ เจ้าของทุเรียนตามแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นะ นั่นน่ะ นั่นน่ะแกะใช่ไหม มันดันหลบไปเลยแต่ว่าถ่ายรูปไปยังช่วยเลย แต่ มันก็มีหลายพันนะ
นี่มันพันใหญ่นะไม่ใช่พันแท้นะ
ซึ่งแถวนี้ส่วนหมาเขาเลี้ยงกันไหมอ่ะ
ว่ามันเลี้ยง
นั่นน่ะ
นี่แต่กูไม่รู้เรื่องว่ามันพันธุ์
อ๋อ
กูลองแล้ว กูเห็นว่าคนเลี้ยงมันน่ารักแค่
อืม
แม่นัวบอกมา
อืม
ที่รู้ว่ามันโอ้
แต่สำคัญที่มันน่ากลัวเรื่องกินเนี่ยมันโยดมันกินหมด
เออกินพวกมัน
โยดเรียน
พอสอนตอนเรียนถูกกัน
นั่นแหละ
สอนตอนเรียนเหลือพวกมัน
ส่วนหมาที่เขาไม่เลี้ยงอ่ะ มีนี่นะกูมีไอเดียขึ้นมาย่างแล้วนะถ้ามันต้นเรียนแบบนี้ มึงเป็นขอเหมือนกับไอ้แร่ที่เพลงนัดนัดนะ ต่อเป็นล็อกเป็นล็อกเอาเป็นแบบเคลื่อนที่กันนึกออกไหมอ่ะ พอตั้งไปปล่อยนะกินกินกินเก็บเป็นร้องเป็นร้องเป็นร้องอ่ะ ลงทุนขอเคลื่อนที่นิดนึง
นี่กูต่อลักหลำมัน
ฮะ
ต่อลักหลำมันวางตอนเรียน
ไม่ไอ้นั่นเราต้องคอยดูคอยจับหน้าแล้วมัน คุณไงต้องน้ำต้องได้ทุกเวลานะมันไม่ใช่ง่ายนะเมื่อนแหละ
พอตีที่แป๊ดนึงกูมันย้ายเข้าบ้านให้มันกินน้ำ
เออ
บอกว่าเจ๊ตีเต้นึงเอาเข้าลักเหลา
อืม
ประมาณนี้
ใจรักหลำเหมือนควายเลยนะ
ต่อลักหลำมันไวนะ แม่
นั้นก็ได้นะเออเราเอาประโยชน์ตรงนั้นนะ ซึ่งขี้ก็มันก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้วไง อืมมันไปย่างไหมน่ะเดี๋ยวนี้เขาใช้เขาเลี้ยงวัว นะกินเขาย่างป๊บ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 
เดี๋ยววัวมาเว้ยวัวเยียบ พุ่งมาได้
มา
ได้เองจะลอยลอยเยียบแต้ม
มันข้าวไอ้ป่าย่างเยอะ
เออ
นี่พอได้สักปีสองปีปล่อยช่วยเลยกูว่ามานะ
รักของดื้อ
เออ
ก็ร้อยก็
ไม่ว่าพอเรียนเยอะแยะ
นี่
กูต้องเรียนเยอะเลย แต่ปล่อยก็ต้องมีขออยู่ดีเลยมันไปเรื่อยกินเรื่อยแพ้เนี่ย
ไม่บอกไม่ กับวัด
เดี๋ยวไม่ต้องเลยหมานี่ตุ้งปะติ๊กปะแตดนี่ถ้ามึงเตียววายอันเอ็มกินไม่ได้ กูเห็นแล้ว ซึ่งตลาดเดี๋ยวนี้มันขายได้นะ ขายเนื้อเพราะไอ้แค่ก็เอาทำอะไร ใช้มัสมั่นเนื้อแกใช้เปล่าไม่รู้
เออ
น่ะ
มันจะมันแผลเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวหมดแค่ทำกันนั่นน่ะ
เออ
ผมไม่ได้ว่างตรงนั้น
ก็ใช้ส่วนหมาไม่ได้ว่างเลยตรงนั้นแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสแบบนี้ แต่ว่าต้องบริหารเวลาแหละต่อเลี้ยงได้
มาเด้กับแผลมันดื้อกันเลย
เออเออ เอาจริงเลยบ้านเราไม่ใช่ก็เห็น
เขียนนุ่มๆนี้
กูก็ที่เห็นกับขาวที่ไปเห็นน่ะกูไม่ชอบพฤติกรรมมันดื้อมันไปเรื่อยได้ไปนั้น
เออ
แต่มันก็มีนะพอบางตัวถ้าเราสัมผัสนะเหมือนที่ว่าพอกูไปบ้านใครเนี่ยกูเห็นมันไม่เหมือนกันนะ
คนที่ไปคุกคีกันทั้งนั้นเลยค่ะ
เออมัน ถึงคุกคีมันเพื่อกันนิสัย ชัดเหมือนคนแหละไม่ต่างเลยนิสัยอ่ะแต่ส่วนหมามันพูดไม่ได้พอพูดไม่ได้ถึงไอ้คนเรามันไปคิดเอง
อยากเลยทำตัวเอง
นั่นน่ะเออ
ดึงออกมามันเป็นไม่ออกดึงออกมาถึงเราตัดได้ดื้อโค่นได้ดื้อ
กูเคยศึกษาที่กูได้รู้นะกูเคยศึกกูแหละกูจบแหละนั่นคือกูไปศึกษานกไก่มา ไอ้ม่านี่เขาเลี้ยงโอ้โหเพลินหน้าเลี้ยงม่าบ้านเนี่ยคือมันจะบอกหมดเลยไอ้ลักษณะถ้าม่าดีใจมันจะทำห้างแบบนั้นทำตูดแบบนั้นทำนี่แบบนั้นสั้นไอ้สั้นชาตญาณของมันมีซึ่งมึงลองสังเกตเลยมึงเคยนั้นมึงเลี้ยงมึงเคยสังเกตมึงรู้ไหมรู้ใช่ไหมเออ ถ้าคนไม่เลี้ยงไม่รู้นะ
แล้วไปได้วันสองวันกลับมาแบบนี้แล้วดีใจ
เลยเสี่ยงอะคนละเสี่ยงแล้วนะ
เออ
เออ แล้วมากูก็เพิ่งรู้ตอนที่กูเลี้ยงช่วงนั้นนะ ช่วงเลี้ยงบางแก้วอะ เพราะว่ามันเดินข้าวปั๊บถ้าห้างตั้งปึ๊กแต่ก็ถ้าถ่ายไปปิดปิดเอ้าเห็นไหมมันเป็นอาการถูกตัวเลย นั่นเลยซึ่ง ทีหลังพอเรื่องนกแล้ว มันไอ้นั้นมันถ่ายนกเจ็บมัน นกจีบมันนิสัยไม่เหมือนพึดในห้าตัวหกตัว ซึ่งมันอยู่บ้าน มันทำนกจิก ซึ่งมันเอากรงไปตั้งไว้เลย พอกรงตั้งไว้ แต่ต้องไอ้ตัวที่ขี้ลักขี้ขโมยก็มีอยู่ตัวเดียวนี่ ไปลักรังของเพื่อน ไปแย่งไปไล่รังของเพื่อน เห็นเพลินแล้ว พอดูแบบนั้น ซึ่งทีนี้ทำมันเราสงสารนะครับ สัตว์ไม่น่ากินเลยเนาะ ผีเสื้ออะไรมันมีเพเพื่อน พฤติกรรมของมันนะ แต่เพียงแต่ว่ามันพูดไม่ได้ แต่มันมีตัวสื่อของมัน ทั้งเพแหละ เหมือนอะไร เหมือนช้างมัน ไอ้จมูกมันใช้จมูกกันดมกลิ่น เดินสาบดมเลย ปะนั้นมันรู้ทิศทาง เหมือนนกที่มันหากิน เหมือนอพยพเลย คือมันรู้ มันแลอากาศนะ เดี๋ยวนี้มันอากาศมันเปลี่ยน มันไร มันลง มันผิดทิศทางไปได้นะ แต่พฤติกรรมของสัตว์นี่แน่นอนเลย กูเชื่อเลย กูเห็นนะ เนี่ย ถ้าบอก ซึ่งส่วนมากบางคนถ้าไม่เชื่อมันเลี้ยงเว้ย เลี้ยงว่าเลี้ยงเอาข้าวมาให้ น้ำมาให้ ดื้อตีได้แบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าว่าเหมือนเราเลี้ยงแบบนี้ เอาแต่มึงขาย มึงไม่อยากขายหรือกูบอกให้ ซึ่งตัวดื้อ ตัวไร ตัวที่มันน่ารัก ตัวที่เอาใจ พอเรามา มาก็จะโกรก็มีอะ <laughs> ซึ่งทีนี้ก็พอจิตใจขายไม่ลง เหมือนบางคนเลี้ยงหมูเลี้ยงจนเชื่องนอนด้วยกันเห็นไหม ซึ่งมันก็ ขายมันต้องคิดตรงนั้นนะ ซึ่งกันถ้าเราตั้งเป้าหมายเป็นว่าไอ้เลี้ยงสัตว์เพื่อพาณิชย์แบบนี้ มันติด ถ้าเรามาจับน้ำแบบนี้นะ ต้องเลี้ยงเหมือนที่เขาเลี้ยงนั่นแหละ ขังคอก <laughs> หญ้าให้กิน อาหารให้กิน ไม่ โรงงานมันไม่ค่อยขายอยู่เหมือนเลย ไม่รู้ แต่มันไม่ค่อยขายนะ ปล่อยตาย เลี้ยงหมาก็รวย หมาก็รวยนะ แต่ว่า โอ้
มาจากการ
โอ้ ทุ่งลงหมดได้ แต่ว่าสำคัญ ถ้ามันเลี้ยงเป็นพาณิชย์นี่ มันจะไม่ความผูกพัน เพราะมันมีเยอะ จำนวนเยอะ มันจำนวนนับกัน นึกออกไหมอะ แต่มันก็มีตัวโปรด ตัวที่มันตัวนำตัวไรได้ ตัวนั้นมันก็ไม่ขายอยู่แล้วนะ เนี่ยเหมือนแพะ เหมือนต้องมีเป็นร้อยๆ ตัวมันนี่ มันก็อาจจะไม่สงสารก็ได้เป็นพาณิชย์นะ ซึ่งตัวต่อไป ต่อไป ตัวที่ 1 ถึงตัว 50 ตัว 100 บางทีเราไม่จำได้ จำได้มันกี่ตัว กี่ตัว ซึ่งก็มันไม่มีความผูกพัน ก็มันมีสิทธิ์ขายได้ แต่มันต้องมีตัวอะไร ตัวที่ว่าไม่ขายเลย เอาตะ ยอมเลี้ยงให้ตายนะ นั่นแหละ คนเนี่ยที่บ้านกูมีอยู่คนหนึ่ง เขาว่าให้ตาย ตัวเองก็ไม่แข็งแรง เขาชอบเลี้ยงวัว พอเลี้ยงถึงมันเกิดมั่งนี่ โอ้โห แกเอาใจอย่างแรง วัวไม่บาย วัวอะไร แต่แกไม่นี่ไม่ให้ใคร ตายขว้าง ตายขว้าง เลี้ยงแบบสัตว์ เลี้ยงชอบเลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งวัวมันสัตว์ใหญ่กัน ก็ทำมาแบบนี้ตลอดเลย จนมาเลือดตัวสุดท้ายช่วงน้ำท่วมเยอะได้แบบนั้นลำบากเขาห้ามเลยเมียก็ห้ามว่าจนต้องหยุดหน้าต้องหยุดคือพูดง่ายๆอย่าไปส้มมันเลย ก็ยอมให้ตัวนี้ตายก็ว่างนั่นหรือไรว่างได้ผลเวรผลกรรมเนี่ย แกคว้างตรงคองัวตรงนั้นขุดเองนี่ขุดขุดขุด
ทรมานแกด้วย
เออ
ร่างกายก็ตัวเองกัน
ร่าง รักก็จริงแต่ร่างกายตัวเองตัวมันเลยต้องไปตัดหญ้าตัดตัว คุณมีตังนี่ไม่ใช่ไม่มีตัง
เดี๋ยวก็มีความทุกข์ไปทาง
เขามีว่านะดังวันยุบไปนั่งคิดถึงงัว
นี่เมื่อไปต้องเป็นคนที่อดน้ำแผลที่อดน้ำตาย
กูตัดสินใจ ว่างไปกูภูมิใจอย่างไรมาต้องตัวเอาอ๋อนกหนึกไม่เอาหนกว่าจุกได้ไหมเนี่ย มันจะคิดเลยนะมึงเชื่อไหม
ภาระ
ไปกไปเขาบอกไม่ผ่าระได้ผ่า แม้แต่คนหนังอยู่วันนี้จะนึกเอ้ยมันกินข้าวอย่างว่ากูไม่ได้ไปใครเอาข้าวให้มันต้องโทรมันจะอยู่แบบนี้ตลอดเลยเลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งถ้าบอกเราตัดปัญหาพัง
นี่มันก็เป็นสมบัติที่ครอบครัวเลย
ใช่ใช่ แต่ถ้าเราเลี้ยงเบอร์เลี้ยงว่ามันก็เป็นบาปเฉยๆนี่เอาตากูจะได้มึงไปไหนมาไหน อย่างน้อยๆมึงว่ามึงต้องโทรหาใครมาเล่มานี่แล้ว นั่นแหละภาระ
วัวที่อดน้ำตาย
เออ เออ
ถ้าคนมันก็กินน้ำได้มันกินยาเปีย
ใช่ใช่ น่าเลงนะ
โอ้ยกี้มัน ตัวแล้วมันเอาแมงมุดตัวเพื่อห้าได้
นี่ก็มีเวลา เท นั้นกัน
เรื่องตัวมัน
คือถ้ามาเรามีความทุกข์จริงแล้วอยู่แบบนี้แต่ภาระเพิ่น
ภาระหมดเลยภาระ
ภาระเลยแหละ
ภาระกับเป็ดกับม้ากับแก นั่นแหละถึงกูบอกว่า
วันวัน
กูเป็นงานเลี้ยงงานนี่เป็นงานแต่งนี่นะ
ต้องเคลียร์อย่างเรียบร้อย
กูต้องแกเรียบร้อยวันไปตั้งแต่สร้างมาได้แกยังไม่ได้เป่าปกติห้ายังไม่ได้กินข้าวที
เรียกมาธุรกิจเลยแหละ
เลือแต่เมียคนเดียวล็อก
จริงนะมันมีพ้นตรงอย่างถ้ามันมีความสุขใจก็เข้ามาเรียกมันมีความสุขกับตรงนี้ แต่มัน ถ้าว่าเหมือนต้นไม้ได้แบบหนูมัน
ถ้านั้นของพ่อนั้น ช่วยไปแล้วต้องกินข้าวนั้น
เออ
พอตามมาจากเชียงใหม่ลูก ก็คือเป็นหมาตัวนี้เป็นน้องเนี่ย
อืม
พอตามมาวันนี้ต้องโมห้าเดีย
อืม
เขาห้ากันต้องโอ้ เริ่มเต็มเก็บห้ากว้างนะ
เออ
พอมาถึงก็มาควักนั้นได้เป็น3 กว่าตัวเลย
นั่นน่ะ
ตั้งก็ กัดตายมั่ง ทีหลังก็หมากัดตายมั่ง
เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงกว่างูแล้วเว้ย <laughs> งูกัดตาย อ๋อ
วัก
อ๋อ อ๋อ นั่นไง เห็นร้องเตือนมันกี่ตัวแล้ว นั่นเนาะ แล้วมันกินอาหารนะด้วย วันๆ นะ แหม ร้องกลางคืน ถึงเสียงมันหลายเสียง ที่กูงงมาไกลมา เออ เสียงแปลกๆ เอาแล้วนั่นเดี๋ยวพอมันใหญ่ถึงมัน ไอ้ มันส้มไหมครับ ส้มไหม นั่นน่ะ มันสายเลือดมันเสีย ถ้าส้มอ่ะ เออ
ท้อง 3 เดือนเลยแหละ
เอ้า
3 เดือนท้องเกิดแล้ว
โดยธรรมชาติของมันใช่ไหม โน่ ถ้าปล่อยจนเรียนได้เวิร์กเลย นั่นมันโปรไอ้มึงโปรไอ้พืชคุมเปล่าวะ ขึ้นเองใช่ไหม ถึงงั้นต้องหาทางเก็บใต้โคนแล้ว ค่าโคนทำเพื่อถาก ตัดเหรอ ตัดหมดหรือตัดแต่รอบโคน สำคัญมันตัดเครื่องไม่ได้ดิ
ตัดเครื่องเลย กลัวเครื่อง
ไม่ใช่ว่าไอ้ตัดไอ้เครื่อง ไอ้รถเนี่ย มันตัดไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนั้นนะ ทุกอย่างอะ